Noun คำสรรพนามนะคะที่ใช้สำหรับบุคคลนะคะ มีอะไรมี I I you I am a dog you are a dog อ่ะ I you we they he she it อ่ะ I เป็นบุรุษที่หนึ่ง I คือตัว I ตัวฉันนะคะเป็น first first person you คือคนที่เราคุยด้วยอ่า I บุรุษที่หนึ่ง you เป็นบุรุษที่สองเป็น second person we ล่ะคะ พวกเราบุรุษที่หนึ่งค่ะ แต่เป็นพหูพจน์เป็น plural ใช่ไหมคะ I เป็น sing singular they ล่ะคะ I ฉัน บุรุษที่หนึ่ง you เป็นบุรุษที่สอง พวกเขาพวกเขาจากตรงนี้เป็น third person เป็นบุรุษที่สามแต่กี่คน หลายคนเป็น plural he เขา เป็นบุรุษที่สามแต่เป็นเอกพจน์นะคะ เป็น singular เป็น singular she หล่อน เป็นบุรุษที่สามนะคะ it ใช้กับสัตว์และสิ่งของก็เป็นบุรุษที่สามเช่นกัน โอเค นั้นใน present simple ถ้า he she it verb จะบวก s แล้วก็บางคำที่ลงท้ายด้วย ch sh แล้วก็ลงท้ายด้วย o จะเติม es เรียนแล้วนะคะ ส่วน I we you they ใน present simple I we you they กริยาไม่ s พูดสิ ครูพูดใหม่สิ <laughs> ค่ะใน present เขียนให้ดูไหมอ่าดูนะคะ ไม่เป็นไรนะคะนักเรียน slow but sure present แปลว่าอะไรคะ slow but sure แปลว่าอะไรคะ ช้าๆ ได้พร้าสองเล่มงาม พูดสั้นๆทำไมแปลยาวจัง slow but sure present simple tense นะคะประธานที่เป็นเนี่ยค่ะ I we you they I you we they กริยาไม่เติม s I we you they กริยาไม่เติม s ใน present simple นึกออกไหมคะ I we you they กริยาเราจะไม่เติม s นะคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ในสไลด์ข้อเมื่อกี้นี้ subject คืออะไรคะ she ในกลุ่มนี้ third person บุรุษที่สามนะคะ he she it กริยาเราจะเติม s ด้วย โอเคไหมคะ อ่ะ ไปดูที่สไลด์นะ โอเคไหมโอเค อ่ะ มาดูที่สไลด์ค่ะ อ่ะ ครูถามนักเรียนตอบนะคะ What time does your sister get up? ตอบเลย uh, at half past six gets up เห็นไหมคะ เพราะว่า she ใช่ไหมคะ she กริยาเติม s ด้วยนะคะ อ้าว ต่อไป What do you usually have for breakfast? Have ในที่นี้แปลว่า กิน รับประทาน breakfast คืออาหารเช้า มีมื้อเช้า breakfast มื้อกลางวันมื้ออ่า lunch แล้วก็มีมื้ออะไรอีก มื้อเย็นเรียกว่า dinner แล้วมีอีกไหมคะ มีอีกมื้อหนึ่งไหมคะ มีค่ะ มื้อ the last the last meal of the day มื้อสุดท้ายของวัน มีอีกมื้อหนึ่ง มื้ออะไรคะ มี breakfast มี lunch มี dinner อ่ะ มีอีกมื้อหนึ่งค่ะ the last meal the last meal of the day dinner แล้วก็ไป ดินเหนียว <laughs> ไม่ใช่ มื้ออะไรคะ S U P P E เออ supper เออ กว่าจะได้นะ กว่าจะได้ supper นี่เป็นบอกว่า the last meal last แปลว่าอะไรคะ สุดท้าย meal อาหาร the last meal ต้องต่อด้วยนะคะ มื้อสุดท้ายน่าเกลียดอาหารมื้อสุดท้าย ต้องเป็น the last meal of the day เนี่ยเราเรียนรู้ภาษาเขาเราก็รู้วัฒนธรรมของเขาด้วยว่าเออฝรั่งเนี่ยเขาเป็นยังไงทานอาหารกี่มื้อนะคะ the last meal of the day ของเรามีไหมคะ มีมื้อค่ำแล้วมีมื้ออะไรอีก มื้อดึก อ่า ดินเนอร์เขาจะประมาณหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่ม บ้านเราดินเนอร์กี่โมงคะ หกโมงเย็น แล้วแต่ แล้วแต่สะดวกบางบ้านก็สองทุ่มสามทุ่มแล้วแต่ ถูกไหมคะ แต่เราพูดอะไรที่มันเป็น standard มาตรฐานเท่านี้ อ่ะ ไปดูที่สไลด์ค่ะ What do you usually have for breakfast? ถาม you ตอบ I I อะไรคะ I usually have สิ่งที่เห็นค่ะ have bread bread and milk ต่อด้วย for breakfast โอเค อ่ะ อ่ะ พูดยาวเลยค่ะนักเรียน I usually very good อ่า I usually have bread and milk for breakfast ทำไมต้องมี we ทำไมข้อนี้ใช้ we ได้ ถาม you you คนเดียวก็ได้ หรือ you หลายคนก็ได้ เข้าใจไหมคะ understand? Yeah. โอเค อ่ะ ต่อไป ready? ต้องพูดด้วยนะคะ อ่ะ yeah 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 อ่ะ งั้นแย่เราไปต่อนะคะ อ้าวไปค่ะ อันนี้เป็นภาพของอาหาร เรียกว่าอะไรคะ เป็นสปาเกตตีสปาเกตตีหรืออะไรก็ได้คะ ใครว่าส้มตำใครว่าส้มตำสปาเกตตีหรือเรียกอย่างว่าอะไรนะ อะไรนะคะ พาสต้าเรียกว่าพาสต้าเพราะพาสต้ามันเป็นอาหารที่ทำด้วยแป้ง วันนั้นให้ดูลักษณะของพาสต้า มีทั้งเป็นท่อน เป็นเส้น เป็นแผ่น ใช่ไหมอ่ะ เราตอบค่ะว่า What does your father usually have for breakfast? ถามถึงใคร คุณพ่อ เวลาเราตอบ he ถูกไหมคะ he นะ เราใช้สรรพนาม he อ้าว he usually have ใช่ไหม เราใช้ have ไหมคะเวลาเราตอบ เพราะประธาน he แล้ว ไม่ใช้ have ค่ะ ใช้ has อ่าแม้มีความรู้ดีมากเลย เรามาดูนะคะ He usually has pasta and ice cream for lunch for lunch เป็นอาหารกลางวัน เห็นไหมประธาน he ถูกไหมคะ เวลาเราใช้กริยาปั๊บ เราต้องเปลี่ยนคำว่า have ให้เป็น has เพราะ has ตัวนี้ใช้กับ he she it นะคะ ทีนี้เวลามันเป็นคำถาม เวลามันเป็นคำถาม ใช้ have เพราะมันมีอะไรอยู่แล้วคะนักเรียน มันมี does อยู่แล้ว มันมี does อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนรูปนะ แต่เวลาตอบปั๊บ ประธานเป็น he เอกพจน์แล้วเนี่ย ต้องใช้ has นี่คือภาษาอังกฤษ ภาษาไทยก็คุณพ่อทานข้าวกลางวัน ทานอะไรเป็นมื้อกลางวัน เราก็ตอบว่าเขาทาน ใช้คำว่าทานใช่ไหมคะ ภาษาไทยเราไม่ต้องมีเปลี่ยนรูปจากทานเป็นอย่างอื่น เป็นกินเงี้ยไม่ต้อง เข้าใจไหม แต่ภาษาอังกฤษเห็นไหมถ้าประธานเอกพจน์นะ กริยานะจะต้องเอ่อเป็นช่องที่หนึ่งนะ เติม s ไม่ es อะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือภาษาอังกฤษนะทำใจนะอ้าวต่อไป เป็นไรคะชัชวานวันนี้เป็นไรลูกเปียแชร์ไม่ได้เหรออ่ะชัชวาน happy หน่อยสิแหมเรียนเราต้อง happy นะ เออทำหน้าตาซีเรียส What do you have for breakfast? อ่ะ ตอบค่ะ I have ถูกไหมฮะ เวลา I I have have อะไรบ้างเอ่ย อันนี้คืออันนี้ก่อน ดูใหม่ อุตส่าห์ทำน้ำมาซะเหลืองใช่ โอวัลติน no tea อ้าว tea I have tea อ่ะ อันนี้ล่ะ bread สีเป็นไงคะ สีดำไม่ แปลว่าเอาไปทำอะไรมา เอาไปปิ้ง ขนมปังปิ้งเรียกว่า bread ปิ้ง <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ bread ปิ้งค่ะเอาเปลี่ยนอีกเป็น bread ย่างบอแมน <laughs> อ่าบอแมนบอแมน เอาใหม่ เรียกว่าอะไรคะ ขึ้นต้นด้วยตัว T อะไรคะ ถ้า toaster เนี่ยมันเครื่องปิ้ง เออ เครื่องปิ้ง toaster เครื่องแบบแบบ cooker cooker คืออะไร cook ทำอาหาร cooker ที่ใช้ทำอาหาร อ่ะ เร็ว toast เฉยๆ อ่า ค่ะ ตอบว่าอะไรคะ I have tea and toast เฉยๆ <laughs> ไม่มีเฉยๆ and toast for breakfast เห็นไหมคะ นะ พูดนักเรียนพูดไปเลย I have tea and toast for breakfast. I have tea and toast for breakfast. ฉันทาน ทาน ดื่มน้ำชาและทานขนมปังปิ้ง เห็นไหมถ้าขนมปังเฉยๆเรียกว่า bread ขนมปังทาเนยเรียกว่า bread and No, bread and butter, bread and butter ขนมปังทาเนย อันนี้ขนมปังปิ้งเรียกว่า toast, toast นักเรียนต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเธออย่าโทษโทษนะ มันคนละเรื่องเลยนะเธอ เออ T O A D T O A D T O A S T toast toast ซื่อทื่อเออซื่อทื่อแต่ซื่อทื่อเบาๆ toast toast ขนมปังปิ้งแต่ T O A D toad toad อันนี้คืออะไร เป็น a small animal can jump อะไรเอ่ย คืออะไรคะ ใครว่าจิงโจ้คางคก <laughs> นักเรียนจะโทษนี้หรือจะ toast นี้ล่ะคะ จะทานน่ะ ใช่ไหมเออ นี่แปลว่าคางคก เนี่ย toad toad อันนี้ toast เห็นไหมภาษาอังกฤษ เธอไปสั่งนะเขาไปไปต่างประเทศไปสั่ง toast toast เขาเอาตัวนี้มาให้เธอนะ เออ โอเค เอาให้ดีให้ดี อ่ะ มาดูต่อไป ใช่ไหมอ่ะ ต่อไปค่ะ I have อ่ะ เอาใหม่ค่ะ <laughs> I have tea อ่ะ มาเลยค่ะ อ่าเขาเรียกว่า just kidding just kidding แปลว่าอะไรคะ just kidding แปลว่าอะไร ให้ครูลุกขึ้นอยู่เรื่อยเลย คิดอะไรเปล่าเนี่ย ฮะ คิดอะไรเปล่า K I D D I N G แปลว่า just kidding ล้อเล่นนะนะอ่า แปลว่าล้อเล่น just kidding นะค่ะ just kidding แปลว่า แปลว่าอะไรนะอ่ะล้อเล่นนะอ่า โอเค kidding เฉยๆก็ได้นะคะอ่ะไป เดี๋ยวพอดีไม่ได้กินกันพอดีขนมปังปิ้งเนี่ยอ่ะโอเค ตอบนะคะ What do you have for breakfast? ตอบ เออ นักเรียนได้พูดนะคะ อ้าว ต่อไป What does Irina คนนี้ชื่อ Irina นะคะ What does Irina have for breakfast? She ใช่ไหมคะ She พอ she she have have ไหมไม่ have ใช้ has she has ที่เห็นนะคะ strawberries อะไรอีกคะ grapes อะไรอีกคะ apple อะไรอีกคะ อันนี้อะไรคะ ชมพู่ ชมพูภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร Rose Rose ที่แปลว่า ดอกกุหลาบ Rose apple Rose apple Rose apple โอเค What does rose apple mean? ชมพู่โอเค อ่ะทีนี้รวมกันเลยนะเดี๋ยวเรารวมกันไปเลยค่ะ She has อะไรคะ ทุกอย่างนี้เรียกว่า fruit fruit เติม s ไหม เติม เพราะมันมีกี่ชนิด อ่า มีหลายชนิดค่ะ เติม s ไปด้วยค่ะ She has fruits จบแค่นี้เอง เติมได้ไหม for breakfast ทานผลไม้อย่างเดียวจึงได้สวยขนาดนี้ ครูทานเป็นเข่งไม่เห็นเหมือนเลย <laughs> นะ ทานเป็นเข่งเลย เออ ได้แค่เนี้ย <laughs> ได้แค่เนี้ย อ่ะ เต็มที่แล้วค่ะ บางคนบอกทานแล้วยังสวยได้อีกนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ จะขำอีกนานไหม อ่ะ ไปดูค่ะ What does อ่านว่าอะไรคะ อ่ะ ถ้าคนอังกฤษจะอ่านว่า Michelle Michelle ถ้า อ่าคนอเมริกันจะพูดว่า Michael Michael เหมือนกับ what คนอังกฤษเรียก what แต่คนอเมริกันเรียก what What is this? What is this? ใช่ไหมสุปราณี นะสุปราณีก็บอกว่า <laughs> วัดไทยทำด้วยอิฐ วัดอังกฤษทำด้วยปูนอ่าสุปราณี สะดุ้งแล้ว What does Michelle have for breakfast? ทีนี้ <laughs> มิเชลเนี่ยทานหลายอย่างค่ะนักเรียน ตึมเลย โอ้มีอะไรบ้างคะมิเชลเนี่ย Big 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 break เอ่อเขาเรียกว่า big เลย เป็นอาหารมื้อ big นะคะ big breakfast มื้อใหญ่มีอะไรบ้างคะ มี tea เอ่อ toast โทษได้ดีนะคะ ไม่ใช่โทษ โทษ นะ toast แล้วก็อันนี้เรียกว่าอะไรคะ อะ ขนมปังก็ <laughs> อะไรล่ะ มันมีชื่อเฉพาะของมันใช่ไหม twist อะไรนะฮะ twist บิดบิด twist ba bacon twist bacon เอ่อสุดท้ายค่ะ ใช้ and and อะไร fruit รวมไปเลยค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ pineapple บักนัดเนี่ย <laughs> ใช่ไหมบักนัดใช่ไหม วันชัย ที่บ้านวันชัยเรียกบักนัดใช่ไหม อยู่รัฐแคลิฟอร์เนีย <laughs> อันนี้แหละคะ apple ทั้ง pineapple กับ apple เราก็รวมเรียกว่า fruit โอเค ตอบค่ะ He has a big breakfast. He has tea ขยายความนะคะ toast, twist bacon and fruits for.